รังแคเยอะมาก บุคลิกเสียไม่มั่นใจใครเป็นบ้างคะ มาค่ะ Just Modern พามาแก้ปัญหาให้ตรงจุด การที่ช่วงนี้อากาศเย็นน่ะเนาะ เป็นธรรมดาที่หิมะก็อาจจะตกได้ หมายถึงรังแคบนหนังศีรษะนะคะ ป้องกันได้ด้วย 1. เลี่ยงการใช้น้ำอุ่นสระผม 2. ควรสระผมบ่อยๆ 3. ต้องบำรุงด้วย Just Modern Hair Tonic สูตร Anti Dandruff ขวดสีฟ้า ช่วงนี้เนี่ยขึ้นแท่นตัวท็อปเลยนะ ยอดขายมาแรงสุดๆ
เขาบอก
ต่อกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อเลยค่ะ มันดียังไงรู้ไหม ตัวนี้จะมีส่วนผสมของ salicylic acid ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วการช่วยลดขุยรังแคที่มองเห็นได้นั่นเอง
เป็น
ส่วนใครที่เกิดปัญหาจากเชื้อรานะคะ ตัวนี้ก็ช่วยบรรเทาได้ด้วยนะคะเลยมี
นี่
piroctone olamine ตบทับมาพร้อมกับสารสกัดอื่นๆ ที่ช่วยบรรเทาอาการระคายเคือง อย่างว่านหางจระเข้คาโมไมล์และดอกโรสแมรี่ ก็ช่วยลดอาการคันด้วยนะคะ วิธีใช้โทนิกนะคะ ก็แค่หยดลงมือก่อน
แล้ว
ค่อยชโลมทั่วหนังศีรษะ นวดนวดก็จะได้กลิ่นหอมๆ เย็นๆ บอกเลยค่ะว่าไม่เหม็นฉุนถูกใจแน่นอน ที่สำคัญควรใช้ต่อเนื่องทุกวันตลอด 2 เดือนนะคะ แต่พอไม่มีปัญหารังแคเนี่ยก็ยังจะต้องใช้อยู่นะ แต่ว่าเริ่มลดปริมาณลงเหลือแค่ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ มาค่ะ แก้ไขปัญหารังแคได้ตรงจุดด้วย Just Modern Hair Tonic สูตร Anti Dandruff ขวดสีฟ้านะ สั่งซื้อที่ออนไลน์หรือร้านค้าใกล้บ้านคุณ